ไม่อยู่ไม่รับสายอ่ะ
หน้ามันว่ะ
มึงเตรียมตัวดูอ่ะ
น่าจะมันตอนดับอ่ะ
ตอนดามน่าจะเป็นแบบ
ใช่
ดอกแรกอ่ะพี่คิดไว้ให้ละคือหนึ่งดอกแรกคือสุ่มไอไฟหมู่ก่อน
ใช่พี่
สุ่มไอไฟหมู่ก่อนถูกป่ะ
ใช่ครับ
ว่าได้ไปฝั่งไหน
แล้วก็สุ่มต่อว่าใครได้เลือกก่อน
เฮ้ยมันต้องทอยหัวก้อยก่อนดิ
เราต้องบอกไอ้ฟ้าไว้ก่อนแล้วเนี่ยบ๊อบ
ใครได้เลือกก่อนนะระหว่างสเตฟากับหมูเชียน
เพราะว่ามันวันจันทร์ด้วยกูว่ากูกลัว
เอออาจจะมีรอดอนะงานรอดองานอะไร
เดี๋ยวมาบอกอีกทีแล้วกันเผื่อไอ้ฟ้าจะไม่ได้เล่นแต่มันน่าจะชอบเล่นนะอะไรอย่างเงี้ย
ผมเล่นไม่นะ
เอานี่คนไหมล่ะลุงแม็กอะเอาไหมเดี๋ยวพี่ชวนมา
เนี่ยเราเอารถคันนี้ไปให้เขาขับอ่ะ
เอาไหมเอาลุงแม็คไหมพี่ชวนให้ว่าไง
ไม่เป็นไรพี่เกรงใจ
โอ้โห
เกรงใจพี่
เดี๋ยวเอานี่ด้วยเลยไหมล่ะตอตติว่าไง
เฮ้ย
เอามาอัพตัว
เอาไงอะ
เออว่ะเออว่ะ
เออว่ะเออว่ะอ่ะ
ยืนใส่หมวกแดงอยู่อ่ะ
ลุงแม็กกับตอตติอ่ะสลับฝั่งกันนะอ่ะ
จริงนะเอาไว้ดับนะพี่ดับนะ
เอามาโคตรโคตรจักรวาล FiveM อ่ะตัดองตัดอ้อยไอ้จอร์ดไอ้อะไรเอามาให้หมดอ่ะเอาไง
มาเต็มอ่ะกูว่า
พี่ผมไม่เล่นละ
ไม่น่าใช้อาวุธเล่นกันนะเอาพวกนั้นมา
ถ้าแต่เอาไปผมไม่เล่นละ
เอารถเหยียบอ่ะปิดตัวชุบอ่ะ
ผมยอม ว่าแต่เจอหายได้นะพี่
เฮ้ยพอๆกัน
ถ้าอนุมัติเจอได้นะ
เฮ้ยแต่พี่ถามตรงไม่ชวนในไม่คิดหน่อยหรอพี่สงสารเขาจริง
พี่ชวนสิพี่ชวนสิ
อ่ะชวนอาจจะออกมารูปแบบไหนอะ
อ่านั่นน่ะสิพี่ผม
อ่ะ สมมุติว่า LK 10 คน MK 10 คนแล้วก็ให้ยืนดับเนี่ยเหรอ
แล้วถ้า KOD ไม่รับ MKK เลยอ่ะ
ก็ที่เป็นเอ็กซ์ก็เอาไง
อ่ะพี่อ่า
<laughs> ไม่มันจะเป็นอย่างนี้กูว่านะตอนดับเนี่ยเป็นแบบอ่ะเคียวดีเอาเทลครับอ่ะ10
เออ
คน
ที่เป็นเอ็กเอานี่โอเค
ทีประเทศเอาลุงเด่นอ่ะ
หมด
เคียวดีเอาละทีประเทศเอา9อ่ะไล่เป็น LK หมดอ่ะ แล้วก็
อ่าพอ
เอาแค่นี้แหละครับ
โอเคหมดแล้วเหลือ MKK ยืนข้างหน้าทำไงพี่
เออนั่นน่ะ
แล้วพี่คิดดูว่าสมมติถ้า KOD เลือก MKK ไปมันจะใส่กันไหมในวอล
เออ เอาพี่ตีคนเดียวไหมนะพี่ตีอ่ะ
ได้เอาเล่นได้หมดอ่ะพี่
ไอเตี๋ยไม่น่ามีอะไรเลยอยู่แล้วปะ
ใช่กับพวกผมมันไม่มีไรเลย MKK อ่ะพวกผมเฉยๆกันเลยเขาไม่เคยมายุ่งพวกผมเลย
เดี๋ยวลองถามตาชักก่อนเดี๋ยวโทรไปปุ๊บไม่เล่นเนี่ยไม่ว่าง แห้วนะ ฮัลโหลครับบอสว่างไหมครับ
ว่าไง
ว่างไหมครับบอสเล่นหรือยัง
อยู่ไหนอ่ะ
หน้าแลนเขียวครับตรงที่เบิกรถครับบอสคุยกับที่เป็นเน็กหน่อยครับเรื่องใหญ่เลย กำลังมา เลย
อยู่ไรเทลขับ RX แล้วด้วยไงพี่เนี้ย
ไม่ได้เอาไป
เฮ้ยแต่อนุญาตนะแต่เราก็เขาให้อยู่แล้วแหละ
อุ้ยอุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เพลงอยู่ไหนเพลงอยู่ไหนเพลงอยู่ไหน
สวยจัดอะ
เพลงดูดบุหรี่ว่าไง
เพลงมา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 
เพลงอยู่ไหนเพลงอยู่ไหน ยืนพิงรถมาไงยืนพิงรถ
เพลงมา
หาเพลงอยู่ตอนนี้หาเพลงอยู่ ฮะไปไหนอะ
นี่ไงบอสเนี่ย
เนี่ยบอสมาแล้วพอคุยกับบอสเลย
ว่าไง
ยากกว่าเลยครับพี่
ว่าไงน้อง
วันจันทร์สะดวกไหมครับพี่
วันจันทร์ไปไหนอ่ะ
จะชวน เล่นลี่พี่
เออขอร้อนหนึ่ง
ไม่ใช่ฟังก่อน เอาดิพอ
ตี้อะไรกับใคร
ผมจะเล่นกับ KOD พี่แล้วก็จะเอา LK ฝั่งละ10 คน41 เท่ากับฝั่ง
อ๋อไปสล็อต พิเศษเหรอ
ใช่พี่ใช่พี่ฝั่ง ละ10 สล็อต ก็คือ LK ยืนกัน
อ๋อสิสล็อต
แต่เขาว่าจะสลับแต่เคลดีกับทีมนี้อะเขาจะสลับกันเลือกทีละคน
30 ใช่ แต่ต้องดับตัวนะพี่ไม่เลือกเลยอ่ะคือยืนจิ้มเลย
อืม
เหมือนเรายืนเรียง30คนอะแล้วเขาจะเดินเลือกทีละคนอะ
ใช่ครับ
วันจันทร์ใช่ป่ะแล้วจบวันไหน
เล่น 2 วันครับพี่
2 วัน
เล่น 2 ทุ่มถึงตี 2
ไปพัทยา 27 อะดิ
วันจันทร์กับวันอังคาร
บอก
ฮะ
เดี๋ยวเลื่อนไป 28แล้วกันเล่นได้อยู่เดี๋ยวจะไปพัทยา 28แล้วกัน
ก็ได้ เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
เลื่อนให้เลยนะเนี่ยจองไปแล้วด้วยไม่เป็นไรทิ้งจองไปเลย
ครับพี่
ไปแล้วเหรอ
<coughs> หิวหิวหาอะไรกิน
มากินปลาหมึกอ่ะ
หากินไกลนะ
ตีกะหรี่ตามนั้นแหละยี่
ครับพี่
ว่างว่างวันจันทร์เนาะ
โอ้บินบินบินเมื่อกี้ไอ้นั่นผีไอ้นี่กะหรี่
แล้ว ไอ้ก้าวอีโวด้วยบ๊อบ
ฮะเออไอ้กา
เอ๊ะ
ไอ้ก้าวอีโวนะไอ้ก้าวอีโวนะ
ยูแล้วด้วย
ไม่คีระมีในใจอยู่แล้วครับคีระอย่าพูดทำอะไรออกมาแล้วมันเป็นผลหมดนะ
อ๋อ โอเคโอเค
คีระพูดออกมาเป็นผลหมดนะ
อ้าวโดนนะโดนนะเอาดิ
โอเคโอเคโอเค
มันเป็นผลในการเลือกหมดเลยนะตอนนี้มีดับตัวแล้วนะนี่ดับทิ้งมาแล้วนะ คือนั่งจดเลยอ่ะ
ขอนั่งรอลุ้นดีกว่าเรานั่งรอลุ้นดีกว่า
เขาวางแผนดับเขาวางแผนดับไว้หมดแล้วตอนเนี้ย
มีหน้าที่ลุ้นอย่างเดียว
เรามีหน้าที่ลุ้นเนี่ยจะได้ออกงานหรือเปล่า
ผมดับแล้วอ่ะผมดับของผมไม่รู้นะแต่ผม
ไม่ได้กูเล่นแครี่
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยปิดเกมมั้ยเนี่ยมึงเนี่ย
ดาบอะไรมึงนั่นน่ะ
มึงทำอะไรเนี่ย
แต่กูร
ก็นีู่ไงแข่งทัวร์พี่
้นะกูรู้ดับ
เฮ้ยเทลแต่มันมีแบนด้วยนะพี่บ๊อบบอกให้แบนอ่ะแบน
บ๊อบไง ก็มีไงอาวีอะทัวร์พี่บ๊อบอะ
ไม่ใช่
ก็แบนหนึ่งอ่ะคนแรกอ่ะ
มึงรั่วปะเนี่ย มึงหลุดมาจากไหนเนี่ย
ไอทีวายเอ็ก
เออไม่
เฮ้ย
ไม่ใช่
มีสัก
รถนี่คือไม่ขับก็คือต้องเก็บเลยเหรอ
ใช่ใช่เราต้องล็อก
เก็บไว้
อ๋อ
ต้องเก็บอ่ะ
ไม่
ไม่
บอสต้องล็อก
ให้ใครไม่
ได้ไม่ได้
ต้องเก็บ
ให้ใครแล้ว
ไม่งั้นไม่งั้น
อ่ะ
เอาเหรอ
ไอ้นี่
ใครแล้ว
อาวีไม่มีสักบัตรเชิญเลยว่ะ
มีมึงจะไปเล่นไหมล่ะ
ไม่มีทีม
ไม่แต่ตอนเนี้ยกูเครียดอยู่อย่างเดียวคือ MK เขาจะน้อยใจนะเว้ยเอาจริงๆอ่ะในใจลึกๆกูมั่นใจเลยว่าน้อยใจแน่นอนอ่ะ
ไม่หรือว่าอีกมุมหนึ่งมันอาจจะชอบก็ได้นะเราแก๊งใหญ่เล่นมันเลยมันเก็บระดอกธนาคาร
โอ้มันไม่ชอบหรอกกูรู้ในใจลึกๆมันอยากโชว์
อ๋อ
มึงเชื่อกูดิมันอยากเล่น
มันอาจจะมาแบบมารยาทช่างเหอะแล้วมันเข้ามาตีวงไฟอะไรวะ
เออ
มารยาจังเลย
ไอ้ชักไอ้ชักไอ้บับไอ้บับ ลองชวนกันไหม ไม่ส่งเผื่อเขาแบบอยากเล่นด้วยไงเขาจะได้มองว่าเราไม่ได้แบบเป็นแก๊งแบบ ไม่เอาเขาอย่างเงี้ย มันคือมารยาทนะเว้ยอะไรเนี้ยเอาจริงเลยแม่งคือมารยาทเว้ย
มันคือมารยาทครับพี่
โอ้โหรถแก๊งไหนประมูลมาวะข้างล่าง
เทล
พี่ตีเหรอไอ้บ๊อบดูดิ
นะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วถ้าเราชวนไปแล้ว
เฮ้ย
เราไม่มีใครเลือกเขาอะพี่
สายฟ้ายังสวยอะอะไร
มันต้องมีอยู่แล้วแหละถ้ามันฟิกอะถูกไหมล่ะ
หรอครับแฟชั่นอะไรอะครับทำไมสายฟ้ามันสวยจัง
ถ้างั้นมันต้องเพิ่มสล็อตป่ะพี่
ไม่ต้องเพิ่มหรอก
จิ๊บเป็นเอ็กทำเพลงใหม่ใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่
ไม่ใช่เหรอเพลงลงในช่องไหนอะ
ลงแล้วครับพี่ลงแล้วครับลง
ค่ายแดงเหรอ
ฟังน้อง
ค่ายแดงครับพี่ค่ายแดงครับ
เดี๋ยวไปกด dislike ให้น้อง
ครับขอบคุณ
ชื่อช่องว่าอะไร
ขอกดไลค์2ทีได้ไหม
ชวน
ช่องทิปเอ็กเลยพี่
อันนี้เอาฟังโพลจากทางบ้านนะคือตอนนี้คนเขาบอกว่า ชวนแต่พี่ตีพอคนอื่นปล่อยโสอะไรประมาณอย่างเงี้ยอะตอนเนี้ย
ได้พี่
ครูก็สงสารเขา
อยากให้ชวนพี่ตีเนาะ
เดี๋ยวพี่ตีเขาแบบซึมอ่ะ มึงลองคิดดูเดี๋ยวเรานั่งเล่นกันเหมือนเด็กนั่งเล่นจับกลุ่มเล่นทรายกันอ่ะแล้วเขานั่งมองไกลๆอ่ะ
สนุกว่ะเด็กมาเล่นกันสนุกว่ะ
แล้วกู
ชวนได้พี่ชวนได้นะ ผมไม่ติด
เอาไงครับ
เอางี้พี่เอาพี่ตีกับคิงวอนไหมพี่คิงวอนพี่ผมนะ
คิงวอนเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวคิงวอนเดี๋ยว
สองคน
น้องกูน้อง
นู่นพี่นี่น้องเอาดิ
แต่นี่เป็นเพื่อนกันเอาน้อง
เต็มบบเลยนะเทลเคยเปิดกล้องแล้วยังเคยเปิดกล้องยัง
เปิดแล้ววันนั้น
โอ้ประจำเดินไปหลังบ้านยิงปืนด้วยกัน
ไม่เอาเป็นอย่างนี้ไหมล่ะแบบ LK 18แล้วก็ MK 2คนแล้วก็หมุนวงล้อเหมือนไอ้หมูไฟฟ้าคือไม่ได้เลือกจากความโหดนะคือแบบเหมือน เกี่ยงโยนไม่ให้อะไรนะ
เขาวอหน่อยบอสเรียก
ครับบอส
เลยว่ะ
มึงบอกมึงมันไม่ตี MK เหรอวะที่ไม่เล็กอ่ะ
ไอพอสบอสถามว่าไม่ตี MK เหรอ
คนมันยังมาไม่ครบเลยเนี่ยพี่ก็เนี่ยว่าจะเล่น
แก๊งมันแตกอยู่ด้วยตอนเนี้ยแก้ก่อนดิ
เขาบอกว่าให้มึง
ที่ใหม่ได้ร้านบ้างเนี่ย
แก๊ง MK แบบกำลังแย่ให้มึงไปแก้ก่อนไหม
โดนทิ้งอยู่ตอนนี้
ไม่เอาเดี๋ยวจะเป็นขี้ปาก
ไอพอสบอกว่าไม่เอาครับเดี๋ยวเป็นขี้ปาก
โอ้ย
เอาแบบพร้อม
ทีมันแม่งฉวยโอกาสตลอดอะ
ทีมันแม่งฉวยโอกาสตลอด
อะ
เอามึงทีเผลอ
ไอ้นี่ไป
ไอ้นี่
สุภาพบุรุษเกิน
สุภาพบุรุษเกินว่ะ
พี่ไม่ซ้ำหน่อยเหรอพี่ซ้ำอีกทีดีมันไม่พร้อมนี่
โอ้โหซ้ำอะไรล่ะ
พูด งัดร้านอะไรเราแล้วแต่มันเงียบหมดเลย
มันไม่เอาเลยตอนนี้มันมุด
ชนรถยังให้กล่องซ่อมอ่ะตอนนี้
คือมันเก็บทรงเลยอ่ะ
ซุ่มอ่ะพี่ซุ่มซ้อม
เอาแบบนี้ไหมล่ะอ่ะ MKK 2คนสุ่มวงล้ออยู่ใครอยู่อ่ะ
แล้ว MKK ใคร2คน
ตีกับเลือกมาสักคนอ่ะใน MKK อ่ะ
อ่ะพี่มีในใจไหมอีกคนนึง
อีกคนเหรอเอาแบบไม่เอ๋อไม่เอ๋อนะ
อ่ะ
ไม่เออไม่เบียวเนี่ย ตีใหญ่กับอันนี้ไหมเทล
เทลไหน
เทลไม่ใช่
แล้วเราตอนเรียกมึงพูดว่าอะไรนะแม่นะ
ไม่เออไม่เบียว
เมื่อกี้เพิ่งด่า
ตรงหมดเลย
ไอ้นี่ตีใหญ่อดัมว่าไง
เฮ้ย
ตัวย
เอาเป็นคู่หวย
อันนี้ทำอะไรกันวะ
เอางี้ไหมเอาตีใหญ่กับใครสักคนหนึ่งอ่ะให้
เอาตีใหญ่กับใคร
ตีใหญ่แล้วแน่ๆหนึ่งอ่ะแล้วก็ใครอีกหนึ่งอ่ะลองคิดดูดิ
เอาที่ว่าถ้า
หวังไงบ๊อบหวัง
เอาที่ว่าถ้าไปวอลเขาไปวอลเคดีแล้วเขาจะคุยกันนะพี่
เอาที่แบบอยู่กับเคดีได้
ไม่คิดว่าจะมาติดห้องดิบเด็กมา
ไม่ติดกับที่เล็กไม่มีติดเลยแล้วไม่ คือจบเขาไม่เคยมาอันนี้เลยนะแบบ ไม่ยุ่งเลยนี่ก็ไม่ได้ยุ่งอยู่
เขาหนักไปทางเคดีตอนนี้
ใช่ใช่เขาหนักไปทางนู้นมากกว่า
ไอเบคอนไหมไอเบคอนไหมไอเบคอนได้อยู่นะไอเบคอนน่ารักอยู่นะ
กูไม่เคยได้ยินเขาบัฟเลยคนนั้น
ไอ้นี่น่ารักอยู่นะไอเด็กเนี่ย
ได้หมดเลยพี่
ให้พี่ตีเขาเลือกหรือว่า
แล้วทำไมไม่เรียกพวกไอ้ดำมา
จะไปให้เขาเลือกอีกอ่ะ
ชิบหายหมดเลยเนี่ย
ไม่แต่ตามจริง
พี่ผมว่าพี่ถามเขาก่อนไหมว่าเขาเล่นหรือเปล่า
น่ารักเยอะนะ
นี่ไอ้นี่แนวฉีกเอาใจฉีกเอาใจ ฉีกเอาใจเทลมึงเอาดี
ไอเจียวไอเซนอย่างเงี้ยเด็กน่ารักมันเยอะ
ๆไม่มึงเอา
มึงก็ยังโดนด่าเลยนะ
มึงเอาดีๆดิ
ไอเซน
ว่าตีกับเบคอนอ่ะอันนี้โอเคสุด
เบคอนอ่ะเบคอนอ่ะกูไม่เคยได้ยินเสียงเขา
ตีกับเบคอนอ่ะอันนี้จริงอ่ะกูมั่นใจเลยน้องเบคอนมันนิสัยดีอยู่
หรือว่าอีกคนนึงพี่ตีตอนเนี้ยมาลูน่า
หูกูดับปะวะ
ทำไมเงียบหมดเลยวะกูพูดอะไรผิดปะวะ
อะไรไหม
กูพูดอะไรผิดไปปะวะ
ไม่ผิด
ตีกันนี่แม่ตีกันลองเอ็กว่าไงตีกันลองเอ็กอ่ะ
ได้นะได้นะได้
อ่ะอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ
พี่เลือกเลยผมได้หมดแล้ว
ได้นะ
ตีกันลองเอ็กไงเอ้ยอันนี้โอเคนะ
คู่นะเอามาคุ้มนะ
ได้ครับไม่ติดเลย
เอามาคุ้ม
พี่ถามเขาก่อนว่าเขาเล่นหรือเปล่าอันเนี้ย
สนับ
พี่ไปเลือกแล้วพี่ถามเขาอย่างว่าเขา
เล่นแล้วสนับกลางไฟอ่ะ ไล่ต่อยอ่ะกูเห็นนะพี่เวลาเล่นเลี่ย
กอนไมแฮนด์กอนไมแฮนด์
เราเลือกเขาเนี่ย เขาเล่นกับเราหรือเปล่าพี่
เราต้องไปถามเขาก่อน
เดี๋ยวลองถามเขาก่อนอ่ะเราไม่อย่างน้อยเราได้ชวนไงมันก็จะมันคือมารยาทด้วยคือถ้าเขาไม่โอเคแล้วก็ก็ไม่เป็นไรก็แบบก็เล่นเท่าที่มีก็ได้แต่แบบอยากให้สนุกไงถูกไหมล่ะ
ใช่พี่ใช่ อยากให้สนุกทำไมไม่เอาเขามา5 คนนะพี่
มึงลองเลือกดิ5 คนอ่ะมึงลองอ่ะมึงลองคิดดิ5 คนที่ MK มาเล่นแล้วจะแบบเล่นกับ KOD ได้เล่นกับที่มันเด็กได้อ่ะ5 คนนั้นอ่ะมึงลองคิดดิอ่ะ
พี่ตี
กูว่าตีใหญ่ลองเอ็กเบคอน
มาได้10 คนผมไม่ค่อยรู้จัก
3นะ
MKK เลย
อาดัมเทล
ใช่
5 คน
ไม่ทีละต้องเลือก10ป่ะเพราะว่าถ้าจะแบ่ง 5หรือว่าจะเอาแค่แบบ
ไม่บอลได้เล่นอยู่แล้วครับ
สล็อตรวมมันจะเยอะไปไหม
เยอะเอาผมว่าเอานั่นแหละเอาพี่ตีกันนั่นแหละ
พี่ตีกับเบคอนอะโอเคสุดละหรือว่าพี่ตีกับ
ตีกับลองเอ็กไหมล่ะตีกับลองเอ็กไหม
เดี๋ยวต้องถามเขาว่า
ก็มีความเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่อะ
ได้พี่
เอาว่าไงอะ
เราเลือกเขาแล้วเขาเลือก
บางบอลมีแล้ว
ไม่บางบอลได้อยู่สล็อตพิเศษอยู่แล้วคือมันเป็น41 41ไอเทล
สล็อตได้เล่นอะเทลบางบอล
อันนี้คือจะเล่นกันนะ50 คนเลย
โอ้ยฟังไหมเนี่ยเพิ่งพูดมา41
นี่เอาคนนี้ใครจิ้มคนนี้ไหม
เฮ้ย
อันนี้บิ๊กโจ๊กเอาแน่นอน
เป็นสายได้ไหม
โอเค
ทีละห้ามพูดดิ
อ่ะเทลเดียวฟังนะมันคือ41
มีผลเลยนะตอนนี้มีผลนะ
โอเคมันทำให้เครียดใช่ไหม
อ่ะ41 41นะที่ไม่ได้ขอฮันนี่เคลดีบางบอล
เสียงไม่
แล้วก็อีก20 คนอ่ะ20 คนอ่ะฝั่งละ10ก็คือดาร์ฟเอาจาก LK แต่ถ้า MK สองคนนั้นเล่นก็คือ
42
ประมาณนั้นอ่ะ
ใช่พี่ต้อง42
ดาร์ฟนี่คือมันหมายถึงว่าแบบเลือกจิ้มเหมือน RV
ก็สุ่มสุ่มวงล้ออ่ะใครได้เลือกก่อนอ่ะสมมติมึงเลือกคนนึงไอพอสเลือกคนนึงสลับกันอ่ะ แต่ว่าปืน EVO จะเล่นเท่ากัน
นี่ตัวไฟกลางตัวไฟกลาง
อ๋อแล้วก็ไอฟ้าไอหมูคือที่มันเอ็กคุยก็คือแยกกัน สุ่มแยกกัน